คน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 นี้คนที่คุณมาดูไพ่เนี่ยนะที่ที่คุณมานึกถึงเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เน้นหนักเป็นชาวราศีเดี๋ยวจะบอกธาตุนะคะ ตามหน้าไพ่นะขึ้นมาราศีพฤษภนะคะ ราศีมังกร ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ราศีกันย์นะคะธาตุดิน หนักธาตุดินกับธาตุไฟนะคะ สองธาตุ คราวนี้มาดูกันนะ จะบอกว่าเออเสน่ห์อะไรในตัวคุณที่เขาแบบว่าเออนี่เห็นไหม Ten of Wands คุณเป็นคนที่บ้างาน แล้วคนคนนี้น่าจะชอบ แล้วคนคนนี้ก็บอกได้เลย อาจจะเป็น moment เดียวกับคุณเลย ก็คือบ้างานนะจ๊ะธาตุไฟธาตุดินบ้างานนะคะธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำนะคะ ที่ที่โค้ชเห็นนะ สามธาตุเนี่ยเขาจะเน้นหนักโฟกัสไปเรื่องงาน นะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่หมอดูไพ่มานะ เขาจะเน้นหนักไปทางด้านนี้แหละ เขาไม่ให้ค่อยเขาไม่ค่อย in love อะ สามธาตุเนี่ยเขาจะเอางานเอาเงินมาก่อน แล้วทำงานหนักมากเนี่ยฮะ เขาชอบที่คุณเป็นคนรักอิสระด้วยนะคะ The Fool หรือตัวเขาเป็นคนรักอิสระแล้วคุณอาจจะไปเข้าใจ moment ที่ว่าเออ คุณเป็นคนที่ไม่โทรจิกไม่โทรตามไม่ตามไม่ถามไม่ไถ่ไม่สนใจแล้วแต่ คุณอาจจะเป็นคนแบบนี้ก็ได้ เขาเลยรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมัน relax ไม่มีใครที่ให้อิสระหรือให้พื้นที่เขาขนาดนี้ให้ space เขาขนาดนี้ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องมาตัวติดกับฉัน ต่างคนต่างทำงาน ก็อาจจะเป็นประมาณนี้ได้นะคะ โอเคนะคะ ครบแล้วกองที่หนึ่งนี่คือเสน่ห์ในตัวคุณคร่าวๆนะคะ ที่เขามองเห็นแล้วก็ชอบเนาะไปเดี๋ยวเราจะ move ไปที่กองที่สองนะคะ